ไอ้ย่าโอ้โห
ดูหน้าตาตอนนั้นกับตอนนี้ดิเหมือนกันไหม
เออจ่ายเองไม่เท่าไหร่เองดูพี่เลยตอนนี้
ไหนพี่นี่ไงผมยังบอกว่าเหมือนโดเรมอน
โอ้โหต้องหมดเออเองตามกูด้วย
แต่ อ๋ออ๋ออ๋อ
เดี๋ยวไม่มีเพื่อน
ครับผม
อืม
ผมว่าปีนี้ปีหน้าพี่พงษ์เนี่ย top form ต้องมาแล้ว
อืม ต้องมาเลยไหม
ใช่ค่าตับค่าไตค่าเบาหวานต้องมาผมว่าพี่โรคภัยไข้เจ็บ
เออกูว่า
ไม่ใช่คือแบบแกกินเก่งมาก
ขอขอบคุณ Lover Clinic โคราช ศูนย์สุขภาพชายครบวงจร โดยแพทย์เฉพาะทาง ตอบโจทย์ทุกปัญหาของผู้ชายและน้องชายของคุณ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมพงษ์จัดให้รู้แซ่ขอต้อนรับเข้าสู่ Thai Eater Team ครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาพบกับนักกินอีกคนหนึ่งรอบที่แล้วเราพาไปรู้จักกับ Eater โอ๊ตและอ่ารอบนี้ผมพามารุ่นน้องในวงการหายไปหลายปีเลยเนี่ยประมาณสองปีได้เนี่ยแต่ผมว่าทุกคนจะคุ้นหน้าคุ้นตากับเขาแน่นอนฉายามหาเทพกินสังหารครับ อ่ารู้เลยใช่ไหมใคร Eater ชัยอยู่ไหนเนี่ยอ่ามามาอาจารย์ชัยอาจารย์ชัยอาจารย์ชัยโอ้สวัสดีครับโอ
สวัสดีครับพี่สวัสดี้ครับโอ้โหไม่เจอกันนาน
โอ้โหไม่เจอเลย โอ้โหนี่กี่ปีเนี่ยไม่ได้เจอน้องเลย
สองปีเลยพี่เพราะว่าผมไปฝึกปฏิบัติธรรมมาพี่
สองปีไปไหนมามั่งเนี่ย อ๋อไปซุ่มซ้อมป่ะซุ่ม
ใช่ ไม่ได้ซุ่มเลยพี่
ไปทางทำอยู่อ่าช่องอะไรนะตอนนี้
ลูกศิษย์ตถาคตครับพี่
อ๋อตอนนี้อยู่ช่องลูกศิษย์ตถาคตแต่
ใช่ตอนนี้ก็เพิ่งกลับมา
อ๋อ
อ่าได้ประมาณยี่สิบห้าวันยี่สิบหกวันใช่ครับพี่
เนี่ย ยี่สิบห้าวัน วันนี้นะคือเราพามาซ้อม ก็คือเหมือนแบบไม่ได้เราก็เหมือนเราก็ซ้อมเพื่อพัฒนากันนะนะอ่าก็คือวันนี้เราตั้งกันไว้ว่าสามกิโลคนละสองจาน
อ่า คนละสองจานเลยเหรอพี่
ใช่ใช่คนละสองจานก็
โอ้โห
ใจแอนไง
ครับ
อ่าเดี๋ยวนี้เขามี Extra Giant แล้ว
อืม
อ่าก็คือห้ากิโลเขามีแล้วแต่ว่าหกกิโลยังไม่มีใครเรา
อันนี้เป็น challenge ปะหรือว่ายังไงพี่
ไม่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 อันนี้ไม่ได้เป็น challenge คือห้ากิโลกับอ่าสองจานเนี่ยไม่ได้เป็น
อ๋อ
challenge เขาจะ challenge แค่ตัวเดียวคือสามกิโล
ครับ สามกิโลอย่างเดียวเนาะ
อ่าใช่แต่ครับ
วันนี้พาผมมาจัดหกกิโลพี่คิดยังไงพี่
ใช่วันนี้เราจะ เราคือ
คือต้อนรับน้องใช่ไหมหรือว่ายังไง
ใช่กูคิดถึงมึงคิดถึงน้องมากเลยคืออันนี้อันนี้เราเป็นการซ้อมกันนะฮะไม่ได้แบบอะไรกันคือเหมือนว่าเราจะนัดกันอาทิตย์หนึ่งอะไรนะนัดกินกันนะคือเราเราพบปะกันอะไรกันเนี่ยเพื่อซ้อมเพื่อพัฒนาเราเป้าเป้าเราแหละคือเราเราจะสู้กับต่างชาติกัน
<laughs> อ่า อ่า
ใช่
เต็มที่แต่ว่าผมเห็นพี่ครั้งแรกผมรู้สึกว่าพี่ดูหล่อดูเท่ขึ้นนะพี่
เออเรา เฮ้ยเฮ้ย
เมื่อก่อนพี่แบบ
ไอสัตว์เอ้ยเฮ้ยเอ้ย
เหมือนโดเรมอนน่ะแต่ตอนนี้พี่แบบเหมือนแบบโอ้โหแบบ
รถ เฮ้ยโอ้ก่อนนี่โดเรมอนเลยโอ้โห
คุณเพรียวหล่อเลยครับ
เฮ้ย
น่ารักฟุ้งฟิ้งเลยทุกวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินกินข้าวมันไก่เสร็จอยากกินอะไรต่อน้องไป
<laughs> ก๋วยเตี๋ยวมาพี่ก๋วยเตี๋ยวต่อไหมร้านข้างไงพี่ <laughs> โอเคจัดไปพี่
ใช่ใช่ อ่าได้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 เอาเอาให้รอดกันก่อนไหมโอ้โหมันสองจานเลยนะเว้ยเออคิดว่าคิดว่ายังไงวันนี้เราเราจะกดกันประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ
จัดไปฮะ วันนี้หนึ่งชั่วโมงใช่ปะก็เต็มที่ครับผมพี่
เอาหนึ่งชั่วโมง เอาเต็มที่กันได้เท่าไหนเท่านั้นเอาเท่านั้นใช่
ต้องลองดู ครับ
ได้แล้วฝากช่องอ่า Eater ชัยหน่อย
อีเตอร์ชัยครับผมมาเทพกิจสังหารครับผม
ใช่ชื่อนี้ถ้าหลายคนในวงการเนี่ยคือ คือที่สุดอะเมื่อก่อนนี่ก็คือโอ้โหฝรั่งฝรั่งนี่ยังเสร็จนะ ที เอฟเค
เสร็จคืออะไรพี่
เสร็จเราไง
อ๋อเหรอ
เออ
นึกว่าจะเสร็จแบบอื่นๆสเปคไหมน่ะ
โอ้โหนี่ก็ไปลง นี่ นี่มึงเข้าทางทำจริงๆไหมเนี่ย
<laughs> มันของมันก็มีไว้ลายอยู่พี่นิดหน่อยนิดหน่อย
เออ อ๋อ เออนั่นแหละนั่นแหละใช่ไปเดี๋ยวเราไปเข้าดูหกกิโลกันครับเป็นยังไงผมก็ไม่เคยกินเนี่ยเคยกินแต่ห้า
<laughs> หยอกหยอก โอเคฮะ
ไป
ไปพี่ลุย
ลุย มาน้องชัยเรามาอยู่ที่บอร์ดของเราอยู่ตรงไหนเนี่ย
ครับพี่ นี่พี่
ไอ้ย่าโอ้โห
ดูหน้าตาตอนนั้นกับตอนนี้ดิเหมือนกันไหม
เออจ่ายเองไม่เท่าไหร่เองดูพี่เลยตอนนี้
ไหนพี่นี่ไงผมยังบอกว่าเหมือนโดเรมอนแต่น่ารักแต่ทุกวันนี้แบบหล่อแล้วหุ่นดีมากเลยทุกคน
โอ้โห โอ้นะ เฮ้ยวันนี้แม่งเอ้ยเลี้ยงสองจานไม่ได้แล้วว่ะต้องเลี้ยงไม่ต้องสามสี่จานแล้ว
กินโอ้โห
โอ้เอาสองจานไงให้รอดก่อนนะเออตอนนั้นชัยมาทำปี
เอาจานเดียวกันให้เราก่อน
ตอนนั้นชัยมาทำปีไหนเนี่ย
น่าจะประมาณปีอ่า เดี๋ยวนะตอนนี้ปีเท่าไหร่วะ
สองห้า
สองสองห้าน่าจะประมาณปียี่สิบสองครับพี่
อ๋อปียี่สิบสอง
ใช่
ของพี่รู้ป่ะปีไหน
ปีไหนพี่
สิบปีที่แล้ว
สิบปีที่แล้วโอ้โห
เนี่ยสิบปีที่แล้ว
ผมเพิ่งรู้ว่าพี่พงศ์ฝึกมาสิบปีแล้วเหรอ
ไม่ใช่ฝึกสิบปี
หรือว่าไง
มาอยากมาลองกินเออ
อยากมาลองกินแต่ว่ากินหมดอะนะ
หมดหมดหมดแต่ก็เต็มเวลาเลยใช่ใช่ตอนนั้นรู้สึกจะเออเป็นคนที่แปดคนที่เก้าที่ทำได้
โอ้โหไม่ธรรมดา เอาสุดยอด
เออแต่แต่วันเนี้ยเราจะมาสร้างสถิติกันเนาะ
เอาเรื่อง
พร้อม แล้วทำไมต้องเงียบด้วย
พี่พงษ์แกมั่นใจมากแต่ผมแบบไม่มั่นใจเลยอะ
เฮ้ยไม่ต้องเนี่ยอย่างมากก็แค่คานกันทั้งคู่ไปจับมือลุย
โอเคพี่เลยเต็มที่ครับผม
ลุยไปลุย
มันต้องให้ได้สิ
ไป
เออ
ไปพร้อม มาแล้ว
ว้าวมาแล้วครับผม โอ้โห
มาเป็น
มาเป็นขบวนเลยอะ
โอ้
อืม
โห เอาละครับอาหารมาแล้วน้องเอ้ยโอ้โหดูต่อหน้าดิ้
โอ ย พี่เอ้ยแบบมันเยอะเกินไปหรือเปล่าพี่
เอา เอาละ เราคิดซะว่ามันคือการซ้อมเพื่อการพัฒนาใช่ใช่
การซ้อมใช่ไหมอ่าได้
อ่าโอเคตอนนี้เราหนึ่งชั่วโมงเราจะจดอันนี้ถ้าเกิดใกล้จะหมดจริงๆเราก็ต่อกันไปเอาให้มันหมดเอาให้มันพัฒนา
ก็คือแบบเราตั้งนาฬิกาไว้เป็นการจัดเวลาหนึ่งชั่วโมงในการซ้อมแต่ว่าถ้า
ใช่ ว่าเรากินได้เท่าไหร่ ถ้าไว้อ่า
เวลาหมด ถ้าไหวต่อก็กินต่อโอเคได้
ใช่ จัดไปแล้วเราก็แล้วก็ค่อยมาว่าเออเราได้เท่าไหร่อ่าโอเคไปอ่ากดยังไงเนี่ย
ได้ครับ กดตรงนี้พี่
โอเค
อ่า
อ่าพอ
อ้าวเริ่มครับผมไปแล้ว
เอาเริ่มเลยแล้วอ่าไปแล้ววางไว้อ่าตั้งไว้นี่อ่า
ตั้งเลยพี่ มาครับผู้ชมหืม
โอเคมาลุย ไม่ได้โอ้โหมือสั่นเลยว่ะ
ชิ้นไก่ก็ชิ้นย่อยใหญ่ <laughs> สุดยอด
ใจเย็นๆ
อืม
มันกินคำแรกแล้วกูยังไม่ได้กินเลย
อืม อืม
นี่เขาให้ชามเบลเลอร์มาเลยนะเนี่ย ไปลุย ที่เราฝึกกันมาเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีน้ำนะแต่นี่มันของแข็งล้วนเลย
ใช่พี่ เป็นของแห้งของแข็งอะ
อืม
รีบกินไม่ได้มันติดคอด้วยนะไอ้พวกเนี้ย
อืม
เฮ้ยพี่พงษ์จะไปครึ่งผ่านแล้วครับผม
เอาเย็นเย็นยังยังยัง
เรายังเหรอยัง
ไม่ต้องรีบ
ดีนะเขาทำมาให้ใหม่ๆแล้วนะแล้วก็กินเลยไม่งั้นแห้ง
อืม อืม
แต่กินแห้งแน่นอน
ไก่เขามีความจุยซี่
อืม
อิ่มแล้วว่ะ <laughs>
ผมว่าเออ ห่อกลับบ้านไหม
เรื่องข้าวมันไก่อะ มันมีความยากเพราะด้วยความที่มันข้าวมันนะ
ใช่
มันเลี่ยน
เรื่องกินยากด้วย
อืม
มันชอบไปติดตรงหลอดลมอ่ะข้าวมันไก่ข้าวมัน
ใช่ อืมมาเลยนะ
เฮ้ย สี่นาทีแล้ว
สามนาทีเอ้ยเออใช่เหลือสี่นาทีแล้ว เราหมดกันไปครึ่งทางแล้วโอเค
โอเคคืออะไรพี่อิ่มใช่ไหม
อืม ตอนนี้เราจะก้มหน้าก้มตากินนะฮะยังไม่ค่อยคุยเราหรอกเดี๋ยวพอสักพักอ่ะมันเริ่มอืดๆเนี่ยจะเริ่มโม้กันเยอะ
อืม ต่อไปคือแบบจะไม่กินเลยใช่ไหมนั่งคุยอย่างเดียวเลย ตามปีที่แล้วนะผมทำสถิติไว้เจ็ดนาทีพี่
อ่า อืม
ผมยังรู้สึกแบบกินไปได้ไงวะ แล้วแบบพอมานั่งกินตอนนี้รู้สึกแบบโอ้โหมันเยอะมากเลยอ่ะ ผมเริ่มเข้าใจแบบ คนดูแล้วที่แบบเขาชอบถามอะพี่กินไปได้ไงอย่างเงี้ย
อ่าใช่
มันมันเอาไปมันเอาไปไว้ที่ไหนอย่างเงี้ย ไม่อิ่มเหรอไม่เลี่ยนเหรออย่างเงี้ยโอ้โหผมเข้าใจละ
ใช่
นี่ไงหลายๆคนบอกว่าทำไมกินแล้วไม่อ้วน
อืม
ขนาดตอนกินยังสามารถออกกำลังกายไปด้วยเลยนะ เหงื่อไหลซัดๆเลยอ่ะ อันนี้คือพวกผมไม่ได้รีบอะไรกันนะเป็นแบบสไตล์ของนักกินจุ
อืม
นักกินแข่งก็ประมาณนี้แหละ
อืม
แบบมันมีความดุดันนะมีความมันอะ พี่พงศ์ผมคือชวนกูคุยเก่งซะเหลือเกินนะ กำลังตั้งใจกินอยู่
ดูเปลี่ยนใจแล้ว
โอ้โห
อืม
โอ้โห
ลุย
โอ้โห
จัดไป
โอ้โห
มา ต้องหมด เฮ้ยเอ็งตามกูด้วย
อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวไม่มีเพื่อน
ครับผม โอเคพี่ สุดยอดจริงเหรอพี่ ไม่ธรรมดาทุกคนเออ
อืม
ผมว่าปีนี้ปีหน้าพี่พงษ์เนี่ย top form ต้องมาแล้วผมว่าต้องมาแล้วพี่
อืม จริงเหรอ ต้องมาเลยไหม
ใช่ค่าตับค่าไตค่าเบาหวานต้องมาผมว่าพี่โรคภัยไข้เจ็บ
เออกูว่า
<laughs> ไม่ใช่คือแบบแกกินเก่งมากคือหลังจากที่แบบที่เราไปแข่งกินที่อะไรนะ อะไรนะแข่งกินกับระดับโลกอ่ะชื่อรายการอะไรนะ
อ่ะ ไอ้นาธานน่ะเหรอไอ้ไอ้
ไม่ใช่สถาน
เคเอฟ เค
ใช่ใช่พี่
โอ้สองปีแล้วนะตั้งแต่ปี
ไทยไทยอะไรนะไทยฟู้ด
ไทยแลนด์ฟู้ดกินร่ม
อ่า Thailand Food Kingdom ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ผมเห็นความแตกต่างของพี่พงษ์แบบโคตรสุดยอด
ขอบคุณครับ
เอาจริงพี่พี่เก่งแบบเก่งมากอะนึกว่าผมกำลังแบบกินกับพี่แนทอะ
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงพี่ผมว่าปีหน้าพี่แบบมาเหนือเอาจริง ถ้าพี่กินหมดหกกิโลได้ผมว่าปีหน้า
วันนี้ต้องหมดมามึง
ปีหน้าพี่
ชมชมกูขนาดนี้แล้วมา
ต้องจัดแล้วพี่
มา
โอ้โห ผมขอนั่งดูพี่ได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม
จะเสียตังค์เว้ย ตู้ก็ยังดีห่อกลับบ้านก็ได้ไม่ไม่ให้ห่อกลับบ้านนะเว้ย
ไม่ออกใช่ไหมเกือบหลุดปากด้วยคนเมื่อกี้
เออ เออ เนี่ยเขาดูเขากลัวน้ำจิ้มไม่พอ โอ้โห จัดระบบก่อน
เอาแต่กำลังมาหรือเปล่า
อืมจริง
อืม แล้วพี่ก็ใส่เยอะด้วยนะไม่กลัวเผ็ดเลยนะ
เออ ไม่กลัวมาขนาดนี้แล้วไป
อืม เออ นะเอาหน่อยเดี๋ยวพี่
อืม
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
เอาหน่อยคืออะไรวะ
นะระดับโลกพี่มันต้องลุย
อืม
เออบิ้วอารมณ์หน่อยพี่มา
อืม อืมอืม
พอเออ
ใจเย็น มาแล้ว
โอ้โห โอ้โห
อืม
เอาเรื่องสุดยอดมาก อือหือไม่เขียวเลยทุกคน
อืม
อือหือ ไม่ใช่คำเดิมใช่ไหมพี่เมื่อกี้
อืม
อืมหรือว่าตักไปแล้วเอาลงมาตักเข้าไปไม่ใช่ใช่ไหม
อืม
ไม่ใช่อ๋อ โคตรโหดอ่ะ
ตอนเรา <coughs> ตอนเวลาทำเวลามันจะความรู้สึกมันต่างกันนะเหมือนแบบเรารู้ว่าไอเนี่ยมันแค่สามอ่ะ เราก็จะใส่สุดเลยแต่เนี่ยพอมันเป็นแบบเหมือนไม่เหมือนเกมยาวนะอันเนี้ย เฮ้ยพูดมั้งดิ
ใช่พี่ โอ้โหนึกว่านายแบบอือหือดูดิ
อื มอ๋อโอ้โหเหมือนนี่กูแดกข้าวอยู่
อันนี้คือไม่ได้เล่นกล้ามนะ
อืม
สุดยอด หมดแล้วครับผม
มาหมดแล้วเว้ย
อือหือ
อืม พี่มองว่ามันคือการ สู้กับความเลี่ยนเว้ย บางทีสมองเราอะมันแบบมันไม่ได้อิ่มนะ มันเหมือนมันเลี่ยน
อ่า
เราก็ต้องสู้กับมัน
สมองมันอิ่มใช่ไหมแต่กระเพาะอิ่มนะพี่ผมว่านะ
อืม
ตอนตอนนี้ผมว่ากระเพาะอิ่ม จริง แต่สมองมันสั่งการให้เราหยุดกินนะดิ
อืม
มันจะแพ้เสียงในหัว
อืม
สิไปต่อหรือสิพอซัมนี่มันคิดมันคิดอยู่ในใจอยู่ตอนเนี้ย
อืมอืม โอ้โห
ต้องนั่งบัลลังก์มามั้งเนี่ยผมว่าเนี่ยปีหน้าเนี่ยผมว่าเนี่ยบัลลังก์ต้องมาแล้ว
อืม ต่อไป มา
อืมผมต้องผมต้องเห็นพี่กินไวป่ะผมไม่เคยเห็นพี่กินไว ไม่เคยเห็นแบบกินแบบปัจจุบันนะแต่เมื่อก่อนเห็นอยู่แต่ปัจจุบันนะอยากเห็นว่ากินไวไหม
อืม อืม
เพราะว่ากินจุผมว่าพี่กินจุแล้วแหละ
อืม
สุดยอดแล้ว คือเวลาที่เราจะดูใครแบบกินเก่งเนี่ยแค่แบบดูลักษณะในการกินก็รู้นะว่าคนนี้เก่งอย่างเงี้ยมีแววมีแววอย่างเงี้ย ติดคอติดคอสำลักเลย
หลงบ้าง
ยกยอมไม่ได้เลยติดคอ
อืม
ถ้าผมได้ครึ่งหนึ่งนะโอ้โห
พอ
ผมพอเลย
อืม พอ
ไม่ใช่แบบพอใจอ่ะพอใจไม่ไม่ใช่แบบพอหยุดนะพอใจ
อืม ความห้าวเรามันไปไหนหมดวะ
อืม ปลุกพลังหน่อยพี่ เอาหน่อย บิวอารมณ์หน่อยพี่
มา มันคือการซ้อม
เออ หยุดกันซ้อม
อืม
เพื่อระดับโลก
อืม
เราต้องสู้ฝรั่งอเมริกาญี่ปุ่นเกาหลีเกาเหาเกาหอยเกาหำต้องเอาให้มันได้พี่อือหืออย่างนั้นเหรอพี่เหลืออีก
อืม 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 อืมอืม อืม อืม อืม
พลังหมดใช่ไหม
อืม
เอาหรือจะต่อพี่
อืม
เอาไม่ต่อจะไม่เอาจริงว่าจะต่อเมื่อกี้ฮึดขึ้นมา ถ้าพี่ไม่ไหวพี่บอกผมนะ
อืม
ถ้าพี่ไม่ไหวพี่บอกผมผมจะได้พอแล้วพี่กินต่อ
อืม ขอดีนะ
ผมพูด มีใครเคยกินหมดไหมหกกิโลอ่ะไม่มีใช่ปะ
ไม่มี
โอ้ย คนแรกในประเทศไทยหรือเปล่าวะเนี่ย
อย่าพูดดังไป
อ๋อเหรอทำไมพี่
อย่าดังมากเดี๋ยววานตีให้กู
อืมกอเทปไปหน่อยสิตอนแรกๆอ่ะมันต้องหมดมันต้องหมดสู้เป็นไงล่ะ
แป๊บนึง กูเริ่มปวดตดแล้วแป๊บนึงขอตดก่อนตอนนี้ลมลมนี่เหมือนรูทวารด้วย
เสียงตดดังแป๊กเลย อืม โอ้ยกระเพาะคงยุบไปประมาณสองกิโลกินต่อได้พี่
อย่าให้มันเลยอยู่แป๊บนึง
อืม
เออ
อืม
น่าเห็นไหม
อืมครึ่งหนึ่งแล้วเว้
เออชัยมาแล้ว
ย ขอบคุณมากครับอ่ะให้ลงพี่
เออไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาหรอพี่ เอาไปเอามามัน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 เริ่มจะเท่ากันแล้วตอนนี้
ใช่
อืมแล้วมันจะเป็นกระต่ายกับเต่าแล้วพี่ตอนเนี้ย
ฮะ ใช่
พี่พงษ์หมดอยู่แล้วผมเชื่อ ช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบวัดใจ
อ่า
โคตรแบบวัดใจเลยแหละ ถ้าข้ามขีดจำกัดตรงนี้ได้นะโอ้โหต่อไปแบบสบาย
ใช่
สบายแล้ว เข้าเราออกโรงพยาบาล บ่อยมาก
ไอ้ไม่ได้เหงา
ทุกวัน นอนติดเตียง
ความดันเบาหวานไตรกลีเซอไรด์มาหมด กูนอนกิน
สู้หน่อยพี่สู้หน่อย
แป๊บนึงดิ
อ่าสู้หน่อยพี่
เออ
เป้าหมายมีไว้เพื่อ
พุ่งชน
เพื่อทำไมอ่ะผมว่า
อืม
เพื่ออะไรวะ ฮะ มีไว้เพื่ออะไรพี่
ไม่ออกแล้วเนี่ย
เออเอาหน่อยพี่ต้องลุยพี่ เพื่อความเป็นเลิศ ของนักกินจุ ของประเทศไทยของเราต้องเต็มที่พี่ ต้องส่งตัวแทนละ นี่แหละตัวแทนเราตอนเนี้ย ผมเจอแล้ว อืม ผมตามหามานานคนเนี้ย
อืม
ผมเพิ่งเจอวันนี้แหละสุดยอดจริง
ต่อไป
ลุยกันต่อพี่ ไปต่อไม่ไหวแล้ว โอ้ยเอาวะเอาวะทุกคน ใจพี่มันได้ว่ะผมว่ามันสุดยอดจริงๆเลยว่ะพี่ ผมก็อยากจะซดตามตอนนี้เอาปะ เดี๋ยวผมยกยกยกเป็นเพื่อนพี่แต่พี่กินไปเลยผมยกเป็นเพื่อน อืมโอ้โหเอาเรื่อง ตอนนี้กล้ามแก้มขึ้นแล้วนะ บวมเลยตอนเนี้ยกล้ามขึ้นแล้ว โอ้โห สุดจริงอ่ะ นี่มันว่าที่ระดับโลกวะเนี่ย แล้วใครมันจะกล้ามาแข่งกับพี่ป่ะเนี่ยพี่ ฮะ มันจะมีคนมากล้าแข่งกับพี่ไหมเนี่ย พี่พงบอกมึงหยุดก่อน กูกูจะพุ่งแล้ว <laughs> มึงหยุดก่อน โอ้โห ว้า เอาเอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับ อืม เป็นช่วงที่แบบโคตรวัดใจเลยนะ ผมบอกตรงๆ ใจล้วนๆนะตอนนี้ อีกสองนาทียี่สิบห้าวิสุดท้ายครับผมพี่ ไม่หมดพี่ก็ได้ใจ เอฟ ซี แล้วเนี่ย ได้ใจคนดูแล้ว อืมจอด สองนาทีสุดท้าย โอ้ย ตอนนี้เราต้องมาเชียร์ให้พี่พงษ์นะครับ ดูซิว่าพี่พงษ์แกจะฮึดขึ้นมาต่อได้อีกหรือเปล่านะฮะ ในเวลาอีกแค่หนึ่งนาทีสามสิบห้าวิสุดท้ายครับผมตอนนี้ เอาเนี่ยพอลูกพี่ลุยเอาครับผมลุยฮึบ ฮึบ ฮึบ ต้องมาแล้วครับผมตอนนี้เหลืออีกเหลืออีกไม่กี่คำก็หมดแล้วนะประมาณ ห้าหก คำนะครับผมโอ้ยพงแกกินคำใหญ่มากนะฮะ อันนี้ไม่ได้เผ็ดนะทุกคนนะเขาเรียกว่าขู่นะครับขู่ไว้ก่อน จะหมดแล้วว่ะ โอ้โห ทีเดียวพี่อีกรอบนึงคืออีกรอบนึงน่าจะหมด จิบน้ำไม่ได้พี่มันจะได้กลืนพี่ อีกหนึ่งนาทีสุดท้ายพี่ ระดับโลกต้องมาแล้วเนี่ย ผมว่าปีนี้ top form แล้วแหละผมว่าหกกิโลได้เนี่ย อืมฝึกให้มันแบบชินในหกกิโลต่อไปอีกได้เนี่ยในหมดหมดในหนึ่งชั่วโมงได้ผมว่าสุดยอดแล้วแหละ เทพแล้วเทพแล้ว เลื่อนขั้นไปสู่เทพเจ้าแล้วตอนเนี้ยไม่ใช่เทพธรรมดาแล้วเนี่ย อือหือ อีกสามสิบห้าวิพี่ พี่ต้องเกินแล้วจังหวะนี้ต้องตัดใจกั้นใจแล้วพี่ เอามันคาโต๊ะเลยผมพี่อืม น้องมึงหยุดก่อนน้อง เสียง เสียงในหัวพี่พงษ์ดังมากน้องมึงหยุดก่อน สิบห้าวิสุดท้ายครับ เอาละผมพี่ สิบ เก้าแปดเจ็ด หก ห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลา ปิดปีนโอ้โห สุดยอด คาราแวะได้ผมพี่ สุดยอดจริง
จบแล้วครับ ไม่มีใครกินหมด
จบคืออะไรพี่
เราจบชีวิตเราเนี่ย
จบชีวิต โอ้ยพี่พงษ์คือแบบสุดจริงอ่ะทุกคนเมื่อกี้
โอ้
โอ้โห
ไม่ไหวจริงๆว่ะไม่ไม่ไม่ไหวแล้วมันมันเกิน limit แล้ว
คือใครดูมาถึงตอนนี้นะผมต้องบอกเลยว่าต้องทุกคนผมว่าต้องแบบมีน้ำตาเคล็ดละน้ำตาคลออ่ะ
หัวเราะใช่ไหม
ปลื้มใจไม่ปลื้มใจพี่เห็นพี่พงษ์กินอ่ะแบบโอ้โห
อ๋อเพิ่มใจ
มันสุดจริงอ่ะ
พูดถึงชัยก็เก่งนะไม่ได้กินมาสองปีนี่ นิดนึง
นิดนึงคืออะไรพี่
ก็ ก็อีกนิดนึงก็จะหมดเหมือนกัน
อ๋อนิดนึงนึกว่าจะจบชีวิต
เออเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้ประมาณสี่โล
ได้อยู่ไปว่าอะไรพี่
เออเออเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงกูเบอร์ ไม่ไม่ก็คือแบบฝีมือฝีไม้ลายมืออ่ะก็แบบยังยังยังได้อยู่จุกเจอกระเพาะกระเพาะได้เลย
อ๋อเป็นอะไรมือ ก็พอได้อยู่ใช่ไหม อืม
ชัยนี่น่าจะแบบประมาณแบบ ไม่เกินห้าไม่เกินห้าเดือนอ่ะน่าจะกลับมาหมดเหมือนกัน
อืมตอนนี้ยี่สิบห้าวันพี่
เออยี่สิบห้าวันใช่ใช่
ยังไม่ถึงเดือน
ยังไงก็ฝากช่อง Thai Eater Team ด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ขอบคุณน้องรักมากเลยโอ้ขอบคุณครับผมโอ้ยอ่ามีอะไรจะฝากมั่งไหม
ขอบคุณมากครับ โอ้ยอายโอ้ยอายแล้วฮะก็ฝากติดตามช่องผมได้นะครับผมชื่อว่า EATER CHAI มหาเทพกิจสังหารผมมี TikTok Facebook YouTube สามช่องทางครับ
ใช่ครับผมก็ลองไปติดตามน้องกันได้น้องนี่ก็เป็นรุ่นใหม่
อืม
อ่าถ้าน่าจะมาแทน อันดับหนึ่งในอนาคตเลยล่ะ
ก็คือไม่มีใครกินแล้วใช่ไหม
ใช่
ผมก็เลยมากินแทน
ไม่ขนาดนั้นได้ได้ยังไงขอบขอบคุณชัยมากเลยที่มา
อืม ยินดีมากครับผมพี่ขอบคุณเช่นกันครับผม
มาร่วมกล้องใช่
รอบหน้าอาจจะแบบมาบ่อยๆด้วยกันมาฝึกซ้อมด้วยกันผมชอบอย่างเงี้ยแหละฝึกซ้อมด้วยกันมันได้แบบบิ้วบิ้วกันดีอะ
อ่าได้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 ใช่ มันเหมือนแบบมันเนี่ยมันก็ก้าวข้ามขีดจำกัดไปอีกนะใช่
ใช่ถ้ากินคนเดียวอาจจะแบบครึ่งนึงก็แบบโอ้พอแล้วไม่อยากกินแล้ว
อาจจะแบบครึ่งนึงก็ถอดใจแล้วอะไรเงี้ยใช่
ใช้เสียงในหัวแล้ว
ใช่นี่ก็แพ้
สิไปต่อแล้วสิพอสนี่
เอาจริงๆนะเสียงในหัวเสียงเสียงในหูวันเนี้ยในหัววันเนี้ยมันไม่ค่อยได้ยินหรอกได้ยินแต่เสียงมึงอะ
<laughs> เห็นบอกน้องพอ
พูด คือกูขำหลายรอบมากใช้ก็แม่งก็บิ้วจริงแบบพยายามจะแบบโอ้ยเกิดไม่ไหวฮะก็น่าจะนี่น่าจะสายตาก็น่าประมาณ
เออ อืม
ร้อยนึงนะร้อยกรัม
ประมาณร้อยร้อยกรัมครับพี่
อืม ของชัยก็น่าจะประมาณเอ่อ
โหเป็นโลอยู่นะ
สี่ ไม่ถึงป่ะก็เดี๋ยวลองลองไปชั่งช่วงข้างล่างดูให้เขาวัดดูยังไงก็ฝากต้องไทย
อืม ได้ครับผม
Eater Team ด้วยแล้วก็ฝากน้องชายน้องชัยครับมหาเทพกินสังหาร Eater ชัย
ครับผม
อ่าโอเคขอบคุณ
ขอบคุณมากครับผมพี่ขอบคุณมากครับขอกอดอีกรอบนึงพี่โอ้โหสุดยอด
ขอบคุณครับครับ โอ้โหไม่ไม่มีแรงจะกอดแล้วกูโอ้ย
สุดยอดจริงๆเลยอ่ะเดี๋ยวจะไม่ได้กอดนะเดี๋ยวเผื่อแบบดังมากอดไม่ได้
โอ้โห เดี๋ยวก็ลากมาซ้อมบ่อยๆเดี๋ยวรอบหน้าเราไปเตี๋ยวกะเพรากัน
<laughs> โอเค โอเคครับผมพี่ โอเคครับผมจัดไปครับ
จัดไปโอเคโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ